กินข้าวจ้า กินข้าวนะคะ ข้าวปุ้นกิโลละเท่าไหร่นะ 25 30 บ่ ส้มตำนะคะ ส้มตำ ส้มตำยั่วๆ มีไข่เข่าพร้อม มีหมึกลวก อันนั้นกุ้งลวกนะคะ กุ้งลวก อันนี้ปลาลวกนะคะ ปลาลวก ขาดบ่ได้เลยจ้า ปลาเผา ส้มตำปลาเผานะคะ อ๋อ แต่แม่นเผาคักเผาแน่ <laughs> จะบ่กล้ากินน่ะ ป๊าด ฝีมือไผ ฝีมือใครคะ ของเจ้าบ่ยาย ฮะ เปรี้ยวของไผ ปลาเผานี่ <laughs> เปิดร้านได้เด้อแบบนี้ นี่นะคะ อย่าลืมสั่งออเดอร์รัวๆ เข้ามานะคะ ส้มตำปลาเผา เผาคักๆ เลยเนาะ โอ้ย ที่จริงเนี่ยเขาต้องบั้งบ้างนะคะ ปลาพวกนี้นะ บั้งก่อน บั้งก่อนนะคะ มันจะได้กินง่ายนะคะ ก้างมันจะได้ไม่จุโดจุเดอยู่นะคะ
ก็จะมาวาง
โอ้ยเนาะ
ตัวเดียวมันตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่ตัวเดียว มันรู้จะผ่าเผาเนี่ย
ปลาดุกตัวนึง
รีบกินนะคะ ใครเป็นเบาหวาน หนักหวานเบาหวานรีบกินนะคะ เผา 24 ชั่วโมง ตำเอง แซ่บๆ นัวๆ จวดๆ
เผ็ดก็อดเอา
ไปกินบ่ได้ก็ซอยบ่ได้เลย ให้เขากินปลาเผาไป